วันนี้เรามีภารกิจมาขุดมันกันครับ โอ้นั่นไงมันเริ่มขุดแล้ว อย่าเคลียร์ใส่หน้าเลย
ยังไม่ดู
ขุดมันขุดมัน
ไม่ดู
ลูกใหญ่ไหมลองดูลูกใหญ่ไหมตาอย่าดึงก่อนเดี๋ยวหักเดี๋ยวดึงหัก
ไม่ดู ไม่ดู
โอ้ยยังเล็กอยู่อีก ถมกลับก่อนไหม นี่อะไรนี่มันขี้ อ่ะถมกลับก่อน เอากดนี้ไหม นี่มีไหม
อันไหน
อันนี้มีไหม
ยังไม่ได้มั่งเลย
เอาเลย
ไม่มีลูก
ไม่มี ไม่มี
กำกับ
ขยับมานี่ขยับมานี่ นี่ครับนี่เอานี่ลองดู อย่าดึงอย่าดึงขาดอย่าดึงขาด
เลยเอามา
เล็กอยู่ ยังเล็กอยู่อีก นี่แหละ โอ้นี่ขาดซะแล้ว ขาดแต่เรื่องขุดแล้ว
อะไรกูยีนี่ มันดี มันนี่หน่อย
ขาดอย่างอื่นขุดนะ มันขาดแต่แล้วนี้ต้องขุดแล้วอ่ะเร็วขุดเลย ไม่อย่าเอาดิน
อันนี้ล่ะ
ไหนโชว์ดูหน่อย ได้แล้วหนึ่งอัน
อันนั้นไม่ต้อง
มีแต่เล็กเอาปิดไว้ก่อนนะเล็ก เอาดินปิดกลับไปด้วย ดินปิดกลับไปด้วยครับ นี่มาอีกดินนี่นี่ใหญ่ไหมดู
ตัวใหญ่มากเลย หนัก
โอ้ใหญ่อันนี้ใหญ่ใหญ่เอาได้แล้ว
ใหญ่
กดดีๆ
ใหญ่ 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 ใหญ่มากเลย อันเล็กอันใหญ่ที่ไหน
ไหนเอามาดูดิ
ใหญ่ใหญ่
ดินดึงแล้ว ดึงแล้วแหละ
อะไร
ไหน ใหญ่ไหมชูดู
ใหญ่
โอ้น้องตินได้ไปแล้วหนึ่งอัน อันใหญ่ไหม ใหญ่อะ
ใหญ่
เดี๋ยวกันไปล้าง
ใหญ่ใหญ่
เล็กอีกไหม
ดี อะไร
เก็บไหมเอาเก็บดึงเลย ดึงไปเลยสองอันดึง โอ้โชว์หน่อยโชว์ผลงานหน่อย เจอได้กี่อันครับ ได้สองอัน น้ำไม่ออกก็ไปล้างที่บ้าน ยายเจออีกอันนึงแล้วมาดูมาดูเร็วน่าจะใหญ่แน่อันนี้ใหญ่ไหม
มึงเลย
นี่
ดีดีดี
อ่ะ
ดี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  เร็ว ลูกเยย
ไหน ดึงเลย ไหนโชว์หน่อยโชว์ก่อนโชว์ก่อนใหญ่ไหมครับ
ใหญ่
ใหญ่โอเค เอาไปเก็บไหน นี่เล็ก
มันเยอะ มัน
อันนี้เล็กอันนี้เล็กเก็บ อันนี้ก็ปิดก่อนเล็ก
เลย
มีอีกไหมมีอีกไหมหาดู
นี่มีอีก
อันนี้ขาดยัง ขาดซะแล้ว เอาได้อีกอันหนึ่งแล้วช่วยก่อน โอ้ ได้กันอันเล็ก มันขาดซะก่อน
พอแล้ว
หมดยัง หมดยัง ช่วยกันหาดิหมดยังช่วยกันหา ช่วยกันหาหมดยัง มีไหมเร็ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ยังไง
อันนี้ยังเล็กอยู่ครับ อ๋ออันนี้เล็กอยู่หลุดแล้วใส่กลับ
นี่
อันนี้ก็เล็กอยู่ อันนี้ก็เล็กอยู่ใส่กลับ หมดแล้วมีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ช่วยกันหาดูโอ้นี่ขาดซะแล้ว
นี่ไง
โอ้ขุดเร็วขุดเลยใหญ่เอาขุดเร็วขุดเร็ว ขุดก่อนขุดก่อน
ไงใหญ่
ขุดก่อนขุดก่อนขุดก่อน
ไป ไป
โอ้อันนี้ใหญ่จังโอ้ เดี๋ยวใหญ่อะเดี๋ยวหักขุดก่อนขุดอีก ขุดอีกขุดอีก
ไม่มากินเลย
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
ไม่มากินไม่มากิน
ไหนโอ้ไหนตินโชว์ก่อนโชว์ก่อน โอ้ลูกใหญ่มาก ถือไว้ มีอีกไหมหาดู ต้องปลูกใหม่ไหม ไหนไม่มีขี้เพะ
มีไหม
กาลีนเจอขี้แพะ
มีไหม ตัวที่
หมดแล้ว หมดยัง
มัน
วันนี้ตินได้มันกี่ลูกครับมันกี่ลูกไหนดูหน้าหน่อย โอ้ได้5 ลูก เอาบ๊ายบายจบภารกิจ วันนี้บ๊ายบายเพื่อนหน่อย
นี่
มีอีก